ธรรมเนียมสร้างวัดบนภูเขาสูงเสียดฟ้าในประเทศจีนมีมานานนับพันปี ยอดเขาถือเป็นที่สถิตของเทพเจ้าในลัทธิเต๋า และพระโพธิสัตว์ในพุทธศาสนา จารึกโบราณบนหินแต่ละก้อนยังยืนหยัดประกาศความศรัทธายึดมั่นในปรัชญาพุทธ ลัทธิเต๋าและขงจื้อของนักปราชญ์และผู้ปกครองหลายราชวงศ์ ทั้งสามปรัชญาความคิด ผลัดกันรุก รับ แพ้ชนะกัน มายาวนานนับตั้งแต่ศาสนาพุทธเผยแผ่สู่ประเทศจีน ในที่สุดกระแสความคิดรวมสามให้เป็นหนึ่งได้กลายเป็นเสาหลักที่แข็งแรงและอย่างรากลึกในวัฒนธรรมจีน ปรัชญาขงจื้อเหมาะสมกับการบริหารปกครองแผ่นดิน ใช้หลักพุทธธรรม ปลูกฝังศีลธรรมและจริยธรรม ส่วนวิถีแห่งเต๋าส่งเสริมพลานามัยของร่างกายให้แข็งแรง ทั้งสามหลักปรัชญาก็มีรากฐานความคิดร่วมกัน คือเน้นการฝึกปฏิบัติทางจิต และการปลูกฝังคุณธรรม ภายใต้ปรัชญาพุทธมหายาน ชาวพุทธที่นี่มีคำสอนที่คอยชี้นำทาง ท่ามกลางความเปลี่ยนแปลงของสังคม และสิ่งแวดล้อมในโลกศตวรรษที่ 21
ปรัชญาของวัดเราในการเป็น Eco Temple หรือวัดสีเขียวที่บริสุทธิ์ในสองระดับทั้งภายในและภายนอก คือจิตใจที่ปราศจากมลทินและสิ่งแวดล้อมที่ไม่ปนเปื้อน
หลักแห่งความเมตตาที่พระโพธิสัตว์มีต่อสรรพสิ่งบนโลก ไม่เพียงมีต่อมนุษย์ ยังครอบคลุมถึงธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม พระเหมียวไห่หรือพระธรรมรัตนเถระ จบปริญญาเอกวิศวกรรมศาสตร์จากประเทศสวิตเซอร์แลนด์ อดีตเคยทำงานเป็นผู้เชี่ยวชาญ ผู้บริหารธุรกิจด้านวิศวะสิ่งแวดล้อมและเทคโนโลยีพลังงานแสงอาทิตย์ในต่างประเทศมากว่า 20 ปี เมื่อท่านเข้าสู่สมณเพศ ก็มุ่งหน้าแสวงหาความสงบด้วยการปฏิบัติสมาธิ จนกระทั่งเจ้าอาวาสชี้แนะให้ใช้ประสบการณ์ความรู้มาพัฒนางานต่อ ขณะนั้นพระเหมียวไห่ไม่เข้าใจ
อาตมารู้สึกกดดันอยู่บ้างก็ถามท่านว่า ทำไมผมควรกลับไปทำงานเดิมอีกพระอาจารย์พูดว่า สิ่งไหนเป็นความดีเราต้องทำถ้าเป็นความชั่ว เราต้องไม่ทำยิ่งไปกว่านั้นเราต้องทำจิตใจให้บริสุทธิ์ ปราศจากกิเลสนั่นละคือหลักของพระพุทธศาสนาละ นั่นทำให้อาตมา คิดถึงพระโอวาทปาติโมกข์ที่ว่า ละเว้นทำชั่วทำความดี ทำใจให้บริสุทธิ์ นี่ละหลักคำสอนที่เป็นหัวใจของพระพุทธศาสนา
พระเหมียวไห่ได้นำความรู้ด้านเทคโนโลยีพลังงานแสงอาทิตย์มาพัฒนาสิ่งแวดล้อมในชุมชนวัดพุทธเจิ้งจั๋ว
พลังงานจากดวงอาทิตย์ที่ส่องลงมายังโลก เพียงแค่1 ชั่วโมงนั้น สามารถ รองรับการใช้พลังงานของคนบนโลกได้ถึง1 ปี ในอดีตค่าใช้จ่ายในการผลิตนั้นสูงมาก แต่ว่าในปัจจุบันพลังงานแสงอาทิตย์เป็นที่นิยมและมีราคาถูกมาก ในปี 2563 ค่าใช้จ่ายในการผลิตพลังงานแสงอาทิตย์จะเท่ากันกับน้ำมัน
ตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2558 ได้ติดตั้งแผงเซลล์พลังงานแสงอาทิตย์บนหลังคาอารามวัด และลานจอดรถ ที่มีความจุไฟฟ้า 600 กิโลวัตต์ สามารถผลิตพลังงานแสงอาทิตย์ไว้ใช้ภายในวัดช่วงกลางวัน พลังงานที่เหลือใช้ก็ส่งต่อให้โรงไฟฟ้าชุมชน เพื่อจ่ายกระแสไฟฟ้ากลับมาให้วัดใช้ในยามค่ำคืน
ในอีกมิติหนึ่ง ที่เชื่อมโยงกับปรัชญาพุทธก็คือการไม่ครอบครองโดยเฉพาะในด้าน พลังงาน ปัจจุบันสาเหตุของสงครามในตะวันออกกลางก็มาจากเรื่องน้ำมัน คือแย่งกันครอบครองแหล่งน้ำมัน ขณะที่ไม่มีใคร เป็นเจ้าของดวงอาทิตย์ได้ เราทำได้แค่แบ่งปันกันหลักแห่งการแบ่งปันเป็นหัวใจสำคัญของพุทธศาสนาของเรา
สำหรับพุทธสายฌานที่วัดเจิ้งจัว นี่คือจุดเริ่มต้นของสันติสุข ของทุกสรรพชีวิต แนวคิดวัดสีเขียวหรือ Eco Temple ในมิติของสิ่งแวดล้อม ได้เริ่มขึ้นอย่างเป็นรูปธรรมจากกิจกรรมในชีวิตประจำวัน ที่เห็นได้ภายในวัดพุทธแห่งนี้ โดยเฉพาะในเรื่องของอาหารปลอดภัย จากอดีตนักวิชาการที่เคยอยู่ในแวดวงอุตสาหกรรมอาหารมานานปี พระเรนดามองเห็นผลกระทบที่อาจเกิดขึ้นต่อสุขภาพ จากมลพิษในสิ่งแวดล้อม และวัตถุดิบที่ใช้ในการผลิตอาหาร สำหรับชาวจีนนั้น วัตถุดิบหลักที่ใช้ในการทำอาหารส่วนใหญ่ก็คือถั่วเหลือง โดยเฉพาะในการทำเต้าหู้ พระเรนดาจึงสอนขั้นตอนการทำเต้าหู้สุขภาพที่ไร้สิ่งปนเปื้อนแก่พระพ่อครัว และถ่ายทอดสู่ชาวบ้านที่มาอาสาสมัครทำงานที่วัด ถั่วเหลืองที่ใช้ทำเต้าหู้ต้องเป็นถั่วเหลืองปลอด GMO ที่คัดเลือกแล้ว ส่งตรงจากแหล่งเพาะปลูกมาที่วัดโดยเฉพาะ ขณะเดียวกันน้ำสะอาดถือเป็นหลักของอาหารปลอดภัยที่พระเรนดาให้ความสำคัญเป็นอันดับแรก
ก็เพื่อให้แน่ใจในความปลอดภัยต่อสุขภาพของพระสงฆ์และฆราวาสในวัดเจิงจัว เราจึงได้ขุดบ่อน้ำที่ลึกถึง 500 เมตร น้ำที่สูบผ่านชั้นดินโดยผ่านกระบวนการกรองให้บริสุทธิ์ แล้วต่อท่อขึ้นมาเก็บไว้สำหรับใช้ดื่มกินกัน
ใต้หอสูบน้ำหลังนี้คือแหล่งน้ำใต้ดินของวัด ได้รับการดูแลรักษาอย่างดีโดยพระเหมียวเถีย สำหรับแนวทางของพุทธสายฌานนั้นให้ความสำคัญต่อสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง เพื่อให้มีพละกำลังในการฝึกปฏิบัติสมาธิอย่างเต็มที่ น้ำและอาหารที่ดีจึงเป็นเสมือนเครื่องมือสู่การบรรลุธรรมเช่นกัน ทุกๆกิจกรรมของพระภิกษุที่ทำงานในวัดเช่นนี้ ถือเป็นการปฏิบัติอย่างหนึ่ง แม้ขณะที่ดูแลสวนผัก รดน้ำพรวนดิน ก็อาจเข้าถึงสภาวะบรรลุธรรมได้ทุกขณะจิต มณฑลชานตุงมีความหมายว่าดินแดนเทือกเขาฝั่งตะวันออก เป็นพื้นที่เกษตรกรรมที่ขยายตัวภายใต้แนวคิดเกษตรกรรมครอบครัวอย่างกว้างขวาง ไม่ไกลจากตำบลโบชานนัก เป็นพื้นที่เพาะปลูกพืชผัก ผลไม้ที่ผนวกการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ เกษตรกรยังได้เปิดพื้นที่บ้านทำโฮมสเตย์และให้นักท่องเที่ยวมาเที่ยวชมสวนและเลือกเก็บผลไม้ได้เอง ทุกๆเช้าในตลาดเมืองโบชานจึงเป็นศูนย์รวมของเกษตรกรจากละแวกหมู่บ้านใกล้เคียง นำพืชผักผลไม้มาวางขาย บ้างก็เก็บมาจากสวนที่ปลูกเอง บ้างก็รับซื้อมาขายต่อ พระเหมียวกัว มีหน้าที่ดูแลโรงครัวและอาหารการกินภายในวัด เป็นงานที่ต้องรับผิดชอบตั้งแต่การจ่ายตลาด เลือกสรรวัตถุดิบมาปรุงอาหารมังสวิรัติสำหรับคนหลายร้อยคน วันละ3 มื้อ ทุกวันไม่เคยหยุด ถึงจะมีผักผลไม้หลากชนิด พระเหมียวกัวและผู้ช่วยรู้ว่าควรเลือกซื้อสินค้าอย่างไร จากแหล่งไหนที่ปลอดภัยต่อสุขภาพ
ถ้าเรากินอาหารปลอด GMO ใช้น้ำมันชาสำหรับทำอาหาร โดยเฉพาะน้ำมันชาที่ปลูกบนภูเขาสูง ใช้ผักอินทรีย์ปลอด GMO วิธีนี้เท่านั้นที่จะช่วยให้ผู้คนมีสุขภาพแข็งแรงได้ ถือเป็นหลักพื้นฐานสำหรับการปฏิบัติธรรม